บัดนั้นวิเยนทร์รับสั่งใส่เกสี ถวายบังคมครรภ์อัญชลี ออกจากที่ไสยาแล้วคาไค มาถึงทิมริมโลงหอเฝ้า ก็แวะเข้านั่งหยุดอาศัย พอเห็นนางค้อมมาแต่ไกล เดินเคียงเข้าใกล้แล้วพาที จะเข้าไปในวังข้าสั่งด้วย เอ็นดูช่วยบอกพี่เลี้ยงสองศรี บาหยันซาเหง็ดชนนี ว่าลูกนี้จะลาไปเวียงชัย บัดนั้นนางค้อมงวยงงไม่สงสัย รับคำแล้วรีบคาไค เข้าในท้องฉนวนด่วนมา จึงบอกสองพี่เลี้ยงนารี บัดนี้เจ้าบ่าวน้อยมาคอยหา ให้บอกสองท่านผู้มารดา มีธุระจะลาไปธานี